สวัสดีค่ะ FC สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะนี่ค่ะป้าแตน
เอาส่วนตรงเนี้ยไปหันไปทางเหนือ เอาทางระเบียงเนี่ยหันไปทางถนน
ถูกต้อง
เอาระเบียงหันไปทางถนน ประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาตัวนี้หันไปทางบน ก็ดูเข้าไหลบนรถไฟเลยไงเห็นไหม ค่อยๆเลื่อนกรอดกรอด
ค่อยๆไหลไปทีละนิด
เอาป้ายูทูบเปิดอะไรที่บุพภากับยก
ฮะ เขาจะให้กันเบาตรงบอ
เออ
เข้าหนาวกันเบิดเลยได้
เขาใช้เลื่อนนะคะเลื่อนรถไฟ
คนเบาตรง
รางรถไฟ
บอกกันเลย
ตัว
ทำให้เรื่องเสียอาทิตย์เลยหาเรื่องคนอายนะจะบอกตรงไหน
กลัวจะอายแล้วมาหาหมองลี่กับพ่อ
จะบอกตรงไหน
กี่วันแล้ว
ฮะ
กี่วัน
ถ้าจะ เพราะบางลุงต่อเสารุ่นน่าจะพรุ่งนี้แล้วแหละ
ครับผม
วันนี้คงไม่เสร็จหรอก
ต่อเสาเราสิ
ก็ต้องเอาเสาตรงนั้นขึ้นหน่อยนึงจะให้สูงหน่อยนึง
จัดออกก้อนจัดออกก้อน
ยกสูงหน่อยนึงมีตาราง
2 เมตรครับ
เอาไว้ลี่ เอาไว้เรียนบักลี่
เอาไว้เลี้ยงหมาไม่ได้บางดีกับลุงพ่น
ได้แล้วนี่จะสั่งรั้วมา รั้วมากั้นไว้ยังไม่ให้ ตรงนี้จะไม่ให้ยูทูบเบอร์เข้ามาถ่าย
ถ่ายได้ไม่เป็นไร
เอาช่างบอกถ่ายได้
บอกถ่ายได้ป้าไม่เกี่ยวป้า
วันนี้หนูให้ถ่ายได้ไงแต่เมื่อไหร่หนูทำรั้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
หมายถึงว่ายกบ้านเสร็จแล้ว
ยกบ้านเสร็จแล้วคือเข้ามาอยู่แล้วอะไรแล้ว
ป้าบอกว่าถ้าเข้ามาอยู่คุณป้าก็
ปีนกำแพง
ไม่ได้ให้ถ่ายเนาะขอเป็นส่วนตัวนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
พลังก็จะล้อมแค่ตรงนี้ถ้าล้อมหมดเนี่ย ก็จะหนาวกันหมดอีก เป็นประเด็น ล้อมแค่เถียงนาน้อยนี่แหละ
ข้างล่าง
ขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวให้กับ
ข้างล่างก็ถ้ามันต้องดูก่อนว่า
คุณป้า บริ เวณตรงนี้
มันสูงขนาดไหนลุงสั่งมา2 เมตรเสาอ่ะ
2 เมตรก็เป็น2 เมตร50
ถ้าทำห้องได้ก็จะทำห้องเพราะว่าเผื่อ ปิดเทอมเกี่ยวข้าวเงี้ยเอาลูกมานอนกะว่าเสาร์ที่จะพาลูกมานอน จันทร์ถึงศุกร์ก็อยู่ที่วังเยี่ยมเย็นวันศุกร์ก็มานอนตรงนี้ ให้เขาเปลี่ยนบรรยากาศ
เจ้าสิเฮ็ดกำแพงจะมีเงินหรอ
กำแพงอย่างก็ไม่ให้กำแพงยังไงกำแพง
เฮ็ดกำแพงอ้อมหัวเนี่ยนะ
ก็ต้องห่วงกันหมาไว้ซื้อ
เออตี เออดีบริการ
กันหมา
จะบริการคนบริการ
คิดเจ้า
อย่าให้กันนิบ
ไปนอนต่อไป
เออชิดจะไปนอนต่อไป
เดี๋ยวก็ล่างคลองแบบที่นึงแต่ล่างไม่ดี
ไปป่าแล้วจมเนาะ
จมแต่คักมาเท่าเลยเนาะ โอ้มากันจม
ยกขึ้น
อันนี้รอกระสอบบนุอยู่ก็สีข้าวก็จะสีบ้านก็จะยก บ้านก็ที่ยกเขาก็สีสี
นั่นแหละไม่ใช่คนนะ
ไปนั่งขาอยู่ตั้งหึง
บ้านก็จะยกข้าวก็จะสียูทูบเบอร์ก็มีจะตีกัน
เอาแล้ว มองหน้ากันแล้วตอนนี้
ปันนี่เนาะสียูทูบเบอร์ไปสีก็ได้ดอก
ของจองจักเทียหายมา
สามคนก็จับกระสอบเนาะแม่ดาเฮาเคยเห็นอยู่เนาะ
ฮะ
รอคนเปิดด้วยตอนนี้
ฮะ
รอคน
แล้วคนเปิด
แล้วมาตีที่ลีบอก
อันนี้แผนกอะไรซ้ำเติม
จะใส่ข้างของจองคนซื้อพักกันหอมโอ้
เดี๋ยวให้อาทิตย์ไปตีข้าวผู้เดียวเด้อ
ภรรยากัน
ให้ภรรยาตีกัน
อย่าหมายถึงว่าตีข้าวนะ FC ไม่ได้ตีกัน
เออผมมีครูต้องกระเจ้าดิ
ได้เลยมันมีครู
เจ้าอะตัวไล่เลยไม่ไงเสือสีชมพูตัวไล่เนี่ย
ไปหาหนอกไม่ได้
เราออกจะมีความรัก
ดูเขาล่าครับป้าเขาทำเป็นราง
เรื่องราวฉา
เขาเลื่อนเหมือนแบบรถไฟเนาะ
ก็ไปเรื่อยๆแล้ว
มาวางด้านหน้า
ครั้งแรกที่เห็น
เหมือนรางรถไฟเลย
เอาหอดมองเทพปูน
โอ้ย
อ๋อ
เขาวางกลางเลย
มารถสิมาแล้ว
ตั้งใจวางกลางเลยบ่
ไปเป็นล้อไปจังซี่แล้วเนาะ
มีคนดึงโรคอยู่ตรงนู้นนะคะใช้ดึงโรคเอานะ FC นี่ค่ะนี่ก็จะเลื่อนไปนะคะคนดึงก็ดึงนะคะ
เหมือนมันจะง่าย
ดูนะคะวิธีการ
เพราะมันง่ายจริงๆ เพราะมันมีเครื่องมือแล้วมันก็ไป
เนาะนี่ค่ะเขาไม่ได้ต้องการยกนะคะก็ใช้โรคดึงนะคะเพียงแต่ว่าใช้เหล็กนะคะในการยึดนะคะตัวบ้านเอาไว้
อยู่ที่ไหนครับ
สร้างศาลา
อยู่หลายบ้านครับเป็นอยู่กุลค่ำครับ
อืม
ครับ
ยูทูบเบอร์ใครเตรียมย้ายบ้านก็แจ้งช่างมาเลยนะ
ป้า
เตรียมย้ายนี่นี่ปลูกไว้
อันคนนั้นน่ะพี่น้องข่อยอันพัดพากันมาดิบ่เคยพอหน้านะ
บอก
นั่นน่ะคนใส่หมวก
โอ้แม่เขาเจ้าทีม
หน้าตาเหมือน
เจ้าเบิ่งหน้า
อีกแล้ว
คนว่าเขาเจ้าตั้งใจทีมเข้า
นั่นแหละหน้าแล้วคือข่อย
โอ้ย
เห็นอยู่
เอาแล้วน้องเมย์
พี่หันมาหน่อยดิ
แล้วหน้าคือข่อย
โอ้ยช่างเขินช่างเขิน
ปกติผมเป็นทีมเด็กโอ้แต่ว่า
เป็นตาทีม
เป็นว่าเมย์อยากจะข่อยมาเลี้ยง
เออที่ได้ปลานี่แค่เทียบลูกเขาเท่าเจ๊กับเตี้ยปลาเองมาต่ออยู่
โอ้โห
เตี้ยพี่
ป้าจะสวยป้าจะเตี้ย
ดีกว่าชีดอีกชีดหัวปูดไหม
เอาสีหัวปูด
ชิดมีอะไรดีบ้างเนี่ย
ผมยังดีป้าบ่ข่อยเบิดแล้วเบิดแล้ว
ท่านถามมาเรื่องป้าบอกไอ้ซีมันมีอะไรดี
บ่มีบ่มีบ่มี
มันดีอย่างเดียวนะ
ปากดีดิ
เอามีลูกสาวเป็นตาแพงนั่นน่ะ
อ้าว
โอ้
ทีแล้วไม่มียังดีเลย
โอ้
เบิดป้าบ่ข่อยเบิดไม่มีอะไร
แล้วแอดชิดก็ไม่มีอะไรเหลือเลย
เจ้าระวังไว้เจ้าไปไปต้องทำดีๆทำไปเรียบร้อยแล้ว
ติดต่อไปลงหน้าเด้อใครยกบ้านนะติดต่อไปเลยนะเตรียมใหญ่ถ้าก็ต่างกับเตรียมติดต่อไปเลย
อันนี้ผู้รับเหมาใช่ไหมครับ
ฮะ
อันนี้ผู้รับเหมาไม่เพราะว่าผมมองมาจากนู่นแบบ เหมือนเลย
ราศีจับใช่ไหม
เหมือนเลย เอาจริงๆสูงด้วย
ขั้นเป็นเองผู้รับเหมาต้องหัวจะเป็นอย่าง
นะผมเป็นลูกน้อง
เขาไม่จากว่าหรอนะ แต่ชิ้นยั่ว
ออกคนมาทีหลังมันก็เลย
มาทีหลัง
คนมาก็ยังจะบิ้วลองจะบิ้ว
ถึงก็ยังเนี่ย
ครับผม
ยังค่ะ
แล้วก็สวัสดีค่ะ
เอา
เฮ้ย
จะโดนปันไดนี่
เขาโดนแล้ว
ป้าพูดเรื่องอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่จบ
ทำไมต้องบ้านเราได้บ้าง
ป้าแล้ว
เว้าเรื่องนี้ล่ะ ว่าไผอยากยกเฮือนก็ให้ติดต่อช่าง แล้วกับนั่นเป็นพี่น้องแอดชิด
ไอเป็นพี่น้องไอ้
อันนี้แหละใส่หมวกนั่นแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าแอดชิดมันตัวต่ำอันนั้นตัวสูง
เอามันเลื่อนมาแล้วนี่
เอามันก็เลื่อนมานั่นแหละเนาะ
เอาอีพ่อจะคุยเฮ็ดได้ เอา
ของแม่ทินดู
มันไปใส่
ใช่ มันก็มาเรื่อยๆแล้ว
เดินแล้ว
เฮ้ยได้คลิปใหม่อีกแล้วมาแล้วนู่นมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
นะคะ
มาแล้วเรากระสอบมาแล้ว
นะคะติดยึดแล้วก็นะคะทำเป็นลอกๆแบบนี้นะคะก็ไปเรื่อยๆนะคะ ดึงนวดมีคนดึงก็ไปนะคะ
มาประมาณ5 เมตรเลยเนาะ
มาแล้วจะให้ไปกว่านี้ก็มา
ตรงไหน
เพราะว่ามันมีลอกนะคะ ดึง ยึดไว้เรียบร้อยแล้วก็ดึงไปนะคะ ดึงลอกไปมันก็ไป
สามเหมือนชี้หน่อยชี้หน่อยชี้นะชี้ไปรถ เออ ชี้แล้วชี้แล้วเอ้ย
อันนี้แหละมันคือลอก
โอ้ยอ๋อปาดาปาดา ปาดาบานชี้หน่อย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Coffee TP Skin นะคะผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ